ผลงานของคุณประทับใจผมมากดังนั้นผมจะ
เอาล่ะ วันนี้ฉันมีภารกิจต้องมาฆ่าพวก impostor
ชื่อของคนนั้น
เฮ้ย ไอพวก crewmate นี่มันแข็งแกร่งจริงๆ วันนี้ใครจะสามารถฆ่าพวก crewmate ให้หมดโลกได้เนี่ย เฮ้ย เอาล่ะ ถึงเวลาของฉันแล้ว
เป็นอะไรไม่เป็นไรนะ
เอ้ย เอ๊ะ รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องอยู่เลย ลองหันไปดีกว่า อ้าวเอ้ย นี่นายจะทำอะไรเนี่ย
อาชีพต่างกันไม่เข้าใจแม่คุณไม่เข้าใจ
เอาล่ะ
สนใจที่จะเข้าใจ
ไปต่อ
ผมได้ยินผลงานของรุ่นพี่ของคุณ
เฮ้ย นี่แกทำอะไรเนี่ย พวกเราก็ impostor ด้วยกันนะ แต่กูไม่ใช่ impostor เอาแล้วแกเป็นอะไร crewmate อย่า เอ้ย
คลายความกังวลแล้วที่จะทำอะไรต่อ
เอ้ย โห เอ้ย ตัวแกนี่มันเหนียวจริงๆ ดึง ดึงออก เร็วเร็วเอ้ย ตัวแกนี่มันแข็งจริงๆ เอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่แกจับจนตายเลยเหรอเนี่ย เอ้ย ฉันไม่ยอมแกหรอกนะ ย่า โอ้
แปลกตรงไหน
ฉันเจ็บ
ทำไมผมต้องชอบเขาด้วย
เอ้ย ตายซะแก ตาย
ต่อไปจะไม่ใช่แค่คนเดียวแล้ว
ลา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  อากาศดีจังเลยวันนี้ หยุด เอ้ย ใคร แกจะยอมเป็น crewmate ไหม ก็ได้ก็ได้ เอาล่ะ ถ้าแกยอม เอายานี่ไป เดี๋ยวที่นี่มันที่ไหนเนี่ย อืม ที่นี่มันที่ไหน ที่นี่มันที่ไหน งั้นใช้ไปละ ไปดีกว่า ไปแบบดื้อๆเลย เก็บดาบดีกว่า ถือปืนละ เฮ้ย เฮ้ย แกน่ะ แกเป็นฝ่าย crewmate งั้นเหรอ ใช่ แกต้องมาเป็น impostor เท่านั้น ไม่ ถ้าไม่ก็ตายซะ อ่ะ ไอ้
ไม่มาก็
ตาย
มาเล่นต่อ
เอ้ย
หิวแล้ว
ไป
นี่มันใหญ่กว่าของ
เอาละ ถึงไม่รู้แล้ว โอ้โอ เหลือแกคนสุดท้ายละ ที่ยังเป็น impostor อยู่ ฉันเป็น impostor ฉันไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ไอ้ยาย ต้องหนีแล้ว เอ้ย impostor มันต้องแน่แบบ มันต้องแน่สิ แกนี่มันอ่อนเองเนาะ เอาละนะ ไอ้หนีไม่ได้แล้ว เอ้ย ทำไมกูต้องได้งานนี้ด้วยวะเนี่ย นี่ ต้องหนีแล้ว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  ไอ้หนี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  ไอ้ฉันไม่ไหวแล้วเออ อ่ะเพื่อที่ฉันต้องแทงอีก ทีนึงที่หัวเพื่อที่จะให้มันไม่ทรมาน อ่ะทีนี้ก็ตายไปอย่างสงบแล้ว คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่คุณได้ภารกิจนี้ ก็ ผมว่าผมจะต้องแทงที่หัวเพราะว่ามันจะได้ตายแบบไปอย่างสงบเอ้ยคุณต้องทรมานมันสิไม่ ทรมานถ้าเกมไม่ทรมานมัน เกมจะต้องตาย อ้าวได้ ได้มึงพูดเองนะว่ามึงจะต้องทรมานน่ะมึงพูดเองนะ พูดเองนะพูดเองนะ ตาย กูขอโทษอ่ะ มึงพูดเองนะ ตายไอ้เหี้ยพูดเองนะ กูจะยิงให้ขามึงพุนเลย มึงพูดเองนะ <coughs> กูไม่แน่เลย ไอ้ไอ้ โทรเรียกรถพยาบาลดีกว่า
ไม่เจอตั้งหลายปีฝีมือเล่นบาสยังห่วยเหมือนเดิมเลย
เอาละครับ เอ่อมารับตรงนี้หน่อยครับ เฮ้ยไม่น่าเลยกูนอนโคม่าอยู่สองสามเดือน ไม่น่าไปให้มันทรมานเลยแม่งโดนยิงเอง โอ้ยพูดแล้วก็ตลกกูเอ้ย เออ เฮ้ยไม่น่าเลยกูเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่น่าเลย ไม่น่าเลยกูตายซะอ้า ไอ้ นี่โดนใครยิงอีก ไอ้โดนใครยิงเนี่ย โอ้ยใครมันยิงวะเนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะแก เออเดี๋ยวเสียงนี่มันคุณแอปเปิลไม่ใช่เหรอ สวัสดีคุณแอปเปิลต้องการอะไร ฉันไม่ใช่คุณแอปเปิลเว้ย เออ อย่าอย่าอย่าบอกนะว่า ใช่ไอ้หมอนั่นที่ยิงฉันหรือเปล่า ไม่ใช่นี่ก็คุณแอปเปิลนี่แล้วทำไมตาคุณสีขาวอ่ะ หุบปาก เอ่อ หุบปากอ่ะ เอ้ย โอ้โหกูเห็นอนาคตกูแล้วเอออะไรเนี่ยโอ้โหรถถัง ไอ้แกตาย แกนี่แกหลบมาอยู่อย่างฉันก่อนนะแกตาย เอ้ย รถถัง ตายไอ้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  ไอ้หนี